สวัสดีครับ วันนี้MaMoCh Channel นะวันนี้อยู่ในเกม Zombie Story นะครับ นี่ โหลด Create Quest เลยนะ แล้วก็เอานี้นะครับ อันที่หนึ่งนี่ แล้วก็กด Play ผมก็เอา Support นะ ตอนแรกผมเล่นผมก็เฮ้ยมันลูกกระสุน ผมก็เลยเอาเป็นลูกกระสุนผมก็ยังอ่านไม่ค่อยออกเนี่ยครับ ผมก็เลยลองอ่านทีอ๋อ Support ก็เลยอ่านรู้เข้าใจรู้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวเพื่อน มีใครเข้าห้องไหม มีไหม มีไหม เพื่อนอ๋อ เพื่อนรับแป๊บนึงนะกำลังเริ่มโอ้เพื่อนเร็วสูง เร็วศูนย์ โอ้โหเพิ่มเพียบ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  สองคนโอ้โหเร็วศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวจัง
ขอให้คนข้างล่างเลเวล 10ขึ้น โอ้โหเลเวล0 0 0 0 0หมดเลย
ผมเร็วเยอะที่สุดในห้อง
ใช่
เรามาคุยพีเอ็มซีเรามาคุยกันคนนะคนนะคนนะเรียนตามหลับเลย เรียนตามหลับเลยผมอยู่บนสุด นี่คนโอ้โหแอสเซลกันหมดเลยอ่ะเกือบหมดเลยอ่ะ แอสเซล3คน
Sniper 1 support 1 medic 1ครบเลยค่ะ
ใช่ มันแปลกมากทำไมเขาชอบแอสเซลกันอ่ะ
คิดว่า Assault มันไม่ ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ นำนอม707 ภูมิใจเสนอ
นำนำ
ชื่อนำนำ
นำนำ ยำยำ
Pandemic อะไรนะ
ฮะ อุ้ยสคริปต์
ขอโทษนะคะที่กดต้องกด skip
หวัดดีหวัดดี
เสียเวลาการจริงๆนะคะต้องขออภัยมาณที่นี้
ดี หวัดดี หวัดดี ใช่ขออภัยนะ อ๋อไอพีเอฟซีไม่ได้ใส่ชุดอะ โอ้ไม่นะพีเอฟซีพีเอฟซีไม่ได้ผู้กำกับในที่นี่พีเอฟซีออกไปออกไปออกไปพีเอฟซีต้องออกไปนะ ฮะอ๋อ ตามเข้าไป พีเอฟซีใส่ชุดไปใส่ชุดก่อนพีเอฟซีเราใส่ชุดมาจากบ้านเนี่ย นี่คือคนที่บทที่ต้องรับบทเรียน หวัดดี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  โอ้ Get in I'm closing the door อ๋อเขาว่าให้รีบมาด้านในเพราะว่าฉันกำลังปิดประตู เพราะว่าโอเคฟิต
พี่ไม่ได้ใส่ชุดอะทำไงดีอะ
เฮนซี่โดน zombie กัดเฮนซี่เลือดลด50แน่ แต่ zombie กัดทีเดียวควรทุบเลือดลด50หรือว่าจะดี100แอบตรงนี้แม่ zombie เห็นอุ้ยก้มได้ก้มก้มก้มเฮนซี่มองเห็นไหม
อีกนิดก้มได้แต่ถ้ากด C ก็จะเป็นการก้มแบบถาวรเลยนะ แล้วค่อยกด C เปิดอีกรอบนึงก็ค คือล็อกจากการก้ม แต่กด C กด Control เนี่ย มันจะให้กดก้มๆแบบปกตินะคะ ต้องกดค้าง ถ้ากด C เนี่ยคือนั่งได้เลย
Open door อะไอเนี่ยขอหน่อยขอหน่อยเป็นมุด
zombie
ชัมบี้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 จะเหยียบชัมบี้เราจะเหยียบชัมบี้ชัมบี้ชัมบี้
แย่แล้วพี่โมเซ่ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรมาเลย
เนี่ยซี่ไม่ได้ใส่เสื้อคนเดียวอ้าวเพื่อนอ้าวเมื่อกี้เพื่อนด้านนอก Let's get start ให้หยิบอันนี้แน่นอนรู้แล้ว ว่าต้องหยิบคลิป
โอ้แต่มันต้องมาลุมกันด้วยเนี่ย ฆ่ามันเหรอ
ฆ่าเนาะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันฆ่า
ฉากนี้อาจจะต้อง
ต้อย
เซนเซอร์ไหมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ my god
รู้มาก
ทำไมเราโหดเหลือเกิน
โอ้เราเปิดตัวมัน เราเปิดตัวมัน ดูไหมว่าด้านกายตัวมันมีอะไร Scanning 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 ชิวเสียงชิว เมื่อกี้ภาพต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
น่าจะต้องเซ็นเซอร์
อาจจะน่ากลัวไปนะ
ใช่ต้องเซ็นเซอร์แน่นอน น่ากลัวเมื่อกี้
อ๋อคนที่เขาบอกคนเนี้ยเขาชื่อแจ็คนะ
ผม กดคนเดียว
คนที่แบบจะช่วยเรา ชื่อแจ็คนี่เป็นชื่อที่แบบโอ้โหเรียกง่ายมากเลยนะทุกคน
ใช่ ใช่
แต่ชื่อแจ็คนะคะ เนี่ยชื่อแจ็ค
ใช่ชื่อแจ็คหวัดดี
โอ้ my god มัน
แจ็คหวัดดีแจ็คหวัดดีแจ็คหวัดดีแจ็ควัด looking on มีอะไรทำด้านนอก โอ้ Open door inside
เปิดไม่ได้อ่ะ ล็อกเหรอ เออ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตูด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  โอ้ยเพื่อน ตูด
แล้วออกมากัน
ตูด ตูด ตูดตูด ตูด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  เอื้อ
ให้น้ำให้ก้มดีกว่าเมื่อกี้
อันนี้กลม7 ชั่วโมงผ่านไปเหรอ
หลายชั่วโมงผ่านไป
อ๋อ แล้วก็ล้ม เอื้อ ให้ล้มตรง PFC เนี่ย อ๋อเพื่อน
เรามาอยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยเราเลยล้มด้วยกัน
โอ้ผมได้ค้อน โอ้ค้อน เพื่อนได้ไฟฉาย
ไม่ พี่โมเซ่ได้ไฟฉายหรือเปล่า
ไม่เพื่อนได้ไฟฉาย
อ๋อโอเค
เพื่อนไม่รู้เลย
ให้ได้อาวุธมา
ทุบให้ ผมสายทุบนับ มา
เปิดประตูเลย open the door
เปิด ก่อน ฮัลโหลมีใครอยู่ที่นี่ไหมมีฮัลโหล
ถ้าใครได้ยินฉันโปรดตอบด้วย เร็วขึ้นมา ต้องศีรษะ
สวัสดี มีคนสไว้แล้วมีคนเอาชีวิตรอดเหรอดี ให้ปืนเหรอ ขออะไรทุบเป็นขีด
นั่นดิ มีคนเป็นแบบลือโหมใหญ่เลยเหรอ
ได้ปืนแล้ว โอ้โหเพื่อนเบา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 
เออพี่ยิงหรือเปล่า
ผมเปลี่ยนปืนลูกซองนะ
เป็นเพราะพี่ยิงหรือเปล่า
อ้าว
เนื้อเสียพี่ยิงแน่ๆเลย
ใช่ โอ้แรงชีวิตรอด
ทำไมใส่เสื้อยัง
อ๋อ
พี่ใส่แล้ว
ชื่อใส่แล้ว
โอ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เลื่อนรอดอ
ฮึบ
อือหืออือหือวางระเบิด ตั้งสองอันเนี่ย
ฮึบ
อุ้ยสาม
ฉันอยู่ตรงนี้ เคลียร์ the area ให้เคลียร์สิมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือ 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 โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ my god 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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าลุมเรา เฮ้ยฉันฮิวเพื่อนบ้าง
เต้ต้องการที่ฮิวไหมตอนเนี้ย
ไม่นะ57
มันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดวิ่งวิ่งมา
โอเคตรงนี้พอ
แต่มันระเบิดแรงมากนะ
ตรงนี้ก็พอ ไม่แรงเลย
ไม่แรง
สวัสดี ไฟเปิด เราตรงนี้อาจจะเป็นที่แอบได้ดีอึ๊บ แอบตรงนี้ สบายใจ
เลยอย่าวิ่งสบาย
เสียงอะไร ห้องกำลังจะเปิด 1% 1% เอง
มีมา zombie มา zombie มาโอ้โหมันลงมาแบบ
โอ้อุ้ย ยิงทำละเมนให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนยิงตอบ เอ้ย เออเออเออ อือ อือ
อือหืออือหือ
ปืนเพื่อนนี้แบบเหมือนเติมกันเนี่ยอือ อือ อือ เป็นปืนลูกซองดีกว่า อือ อืออืออือ อือ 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 ไปบุกบุกบุกอืออือพวกเราจะไม่สน มาไม่สนอือ อืออืออือล้มก็ล้มล้มล้ม ใช่ยอมล้มอือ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 อ้าว
ไม่เป็นไร
พี่
ไปดูนี่หนึ่งรอบ โอ้ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเต้เราเกิดอะไรศิลปะค่ะศิลปะ
สีบัก
โอเคโอเคโอเค
พี่เอฟซีรีบไปหิวเพื่อน อืออือ อยู่ดีอือ อือ
พี่เต้พี่คิดว่าเราต้องกลับไปแน่ๆเลย
อือ
ปล่อยให้ตัว
ใช่ ปล่อยเลย อุ้ยมา อุ้ยเพื่อน
อยู่ตัวเองก็
เพื่อนโดนแบบรัวมากอ่ะ เอ้ยไม่มีอะไรช่วยเหรอ อุ้ย Help me PFC
เอาไป
ยิงให้อยู่ยิง
เรียบร้อยขึ้นมา
ฉีดยาเพื่อนเลยเนี่ย เพื่อน
ช่วยอะไร เขารีบกันได้เลย โอ้โหก็ว่าทำไมเขาไม่ยืนรอแล้ว เอาคนหนึ่งออกว่ะมา
เพื่อนแบบ ยากมากอ่ะ มันคิด zombie เยอะมากเป็นฝูง ฮะเคลียร์อะไร อ๋อเคลียร์ zombie แถวนี้
ไม่ได้ปล่อย กระสุนนะ
ได้
เดี๋ยวพี่โมเซ่ไว้ปล่อยทีหลังก่อน
อ๋อ
พี่โมเซ่เหมือนว่าจะเป็น
ใส่ support ใช่ ไม่รู้เป็น support ได้ไงเป็น ปืนนะเนี่ย อุ้ย zombie ทั้งฝูงทั้งฝูง ทั้งฝูงนี้ดี low armor และ low และ low และขึ้น low armor ทันที No armor โอ้โหฉันไม่มีลูกกระสุน
นี่ข้างหน้าลูกกระสุน ของทุกคนสนใจจะมาเก็บลูกกระสุนก่อนที่จะไปเปิด elevator
ใช่
ไม่ต้องเล่น elevator
อู้
อ้าว
หู
defeat until the elevator arrive ก็คือ เคลียร์ลิฟต์ก่อนที่ elevator จะมาก็คือลิฟต์จะมา
zombie มาเยอะแน่ zombie จะเยอะ นั่น เจอสามแหละ ปืน อู้เยอะนะเนี่ย เยอะ ซี่ยิงแบบไกลมาก มารวมทางนี้ รวม แต่คายเยอะรวม เอฟซีพามาให้มันมารวมที่ผม เฮ้ย ตายได้ไงอ่ะไม่ได้มองเลือดเลย โอ้เมื่อกี้
ตายแน่
ปืนดีมาก ใช่ผมก็เป็น ว้า
อุ้ยตัวใหญ่
อือ
อย่างน้อยข้อดีของตัวใหญ่
อือ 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 อือ
แค่เอาไม่ได้
สู้ อุ้ยอุ้ยเฟี้ยวมากอุ้ย
ว้ายเราด้วย
เฟี้ยวมากไม่เป็นไรยิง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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตายแล้ว เหลือพี่ซี่คนเดียวยิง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 พี่ซี่ โอ้ย ต้องเห็นพี่ซี่เป็นอันดับแรกอะ พี่ซี่เป็นตัวที่สำคัญมาก โอ้ย
สงสารมากเลยอะ
พี่ซี่หิวขึ้นมาแล้ว โอ
ต้องปล่อยไม่ได้อันตรงนี้
้โหย ว้ายเยอะมาก โอ้ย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 ยิงไม่ไหวแล้วยิงปืนยิงปืน
โอ้ย
ลุกทันอุ้ยเยอะมาก อุ้ยตามที่เราโคอุ้ย ไม่นะ ไม่เอาไม่เอาต้องเติมไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาชนะได้ด้วยการ เติม
เติม ตายเยอะเกิน อ่ะ
เขาเกิดมาเขาก็จะเจอกับฝูง zombie เลย
เสียใจมาก แล้วเต็มอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะมาก ยอมรับว่าเยอะจริง
ล้ม
โอ้ยโอ้ยยังซี่ใกล้จบแล้ว
เกิดกันเลยก็แล้วกัน
โอ้ยเยอะมากโอ้ย
<laughs> เกิดอีกแล้ว
โอ้
โอ้ตายโอ้ยได้100 XP แน่
เพื่อนตายแล้ว
เอ้า ชนะแล้ว โอ้ฮิว
คืนนี้ก็จบไปด้วยความเสียใจที่ต้องเสียระวัก เสียระวักมากเสียมากเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม channel มากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ